City Car ดีไซน์สปอร์ต ราคาประหยัดผ่อนสบาย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับมินนี่ค่ะ วันนี้มินนี่เนี่ย มากับ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า J Auto ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่กระจังหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะจะมีแถบโครเมียมอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีขาวสวย แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู ไฟหน้ากันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งพูดได้เลยว่าเท่มากๆ หล่อมากๆ เฟี้ยวมากๆเลยนะคะ แถมยังมี ไฟตัดหมอกนะคะสำหรับคันนี้สวยมากๆเลยค่ะ ตัวล้อนะคะจะเป็นล้อขอบ สิบห้า แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ข้างตัวรถค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็สีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู กันนะคะ นี่นะคะคันนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะคะ แถมไฟท้ายนะคะ ก็ จะมีไฟเบรกสามดวงนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมด้วย เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดอันนี้นะกันนะคะ วิ่ง วิ่ง โอ้โห กว้างมากๆเลยนะคะ โห ถือว่า กว้างมากแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ยังมี ยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่นี่มาพร้อมกับแม่แรงเลยค่ะ ไม่เคยแตะพื้นเลยนะคะ ถือว่า สุดยอดมาก เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ กว้างมากๆเลย แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็น สีดำค่ะ ตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็เท่มากๆเลยค่ะ ใช่ ผมไม่ชนเลย ถือว่ากว้างมากแล้วก็ เป็นคันเล็กเหมาะกับขับในเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่นั่งคนขับกันค่ะ ตรงคนขับนะคะ ก็ ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้นี่ก็ขับรถได้ <laughs> นี่นะคะ คอนโซลหน้านะคะ ตกแต่งได้ดูสปอร์ต แล้วก็ เฟี้ยวมากๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดแอร์ก่อนเราร้อน เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ใช้งานน้อยมาก คันนี้ก็เลยถือเป็นคันที่ ค่อนข้างที่จะสุดยอดมากค่ะ เพราะว่าสวยแล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะ เย็นค่ะ เย็นมาก เดี๋ยวเราจะไปดู เครื่องยนต์กันค่ะ โอ้โห เครื่องยนต์ใหม่มากๆเลยนะคะ จะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แล้วก็ ยังเป็นเครื่องยนต์สี่สูบอีกค่ะ ถือว่าใหม่แล้วก็สุดยอดมากเลย น็อตนี่ก็ไม่เคยขยับเลยนะคะ ก็ ถือว่าองค์ประกอบรถคันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมา ดูราคาเจ้าคันนี้กันนะคะ ราคาเจ้าคันนี้นะคะ อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะคะสำหรับรถคันเล็ก CITY CAR คันนี้ค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยสปอร์ต แล้วก็คุ้มกับการใช้งานมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะผ่อนสบายๆเลยค่ะ ผ่อนแค่เริ่มต้นเดือนละ ห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ ถือว่า สุดปังมากๆเลย อ่ามินนี่ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามเพจร้านด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็ถ้าสนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ไลน์ แล้วก็เพจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย